สิ่งหนึ่งที่ช่างทุกคนจะนึกถึงอย่างแรกก็คือตัวนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นกาวท้องตลาด 20 บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็นกาวตาช้างนะครับ อันนี้จะเป็นกาวที่ราคาแพงหน่อย adhesive ประมาณ 99.5 นะครับ นี่ความคิดของผมเองนะครับ ผมคิดว่าถ้ายิ่ง adhesive เยอะใกล้กับ 100% นะครับ มันยิ่งทำให้แห้งไวนะครับ สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ กับนลินทร์วิศวะว้าวนะครับ สำหรับคนที่ใจร้อนนะครับ วันนี้ผมเอาใจสายช่างใจร้อนของเราเองครับว่าถ้าเกิดต้องการมันแห้งเร็วเนี่ยเราจะทำยังไงล่ะครับ จะรอถึง 5 นาที 6 นาทีเลยเนี่ยใครจะไปรอไหวใช่ไหมครับของบางอย่างมันต้องการเร่งๆด่วนๆเร็วๆไวๆเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะทำไงให้มันเร็วกว่านี้ได้ไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกันดูครับ สำหรับการทดสอบต่อไปนะครับ เรามี 2 ตัวเทสกันก็คือตัวนี้ มะนาวนั่นเองนะครับ ส่วนตัวนี้น้ำยาซักขาวนะครับ2ตัวเทสนี้นะครับ จะเป็นผลยังไง เดี๋ยวมาดูกันครับ ขออนุญาตบีบมะนาวใส่ตรงถ้วยตวงเลยแล้วกันนะครับ ส่วนนี้น้ำยาซักขาวนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกันดูชัดๆเลยนะครับ ว่าน้ำยาฟอกขาวเนี่ยกับกาวตาช้างนะครับ เป็นยังไงนะครับเราไปใส่ไปเลยนะครับ ตรงนี้ หยอดไปเลยนะครับ เสร็จปุ๊บน้ำยาฟอกขาวฉีดไปเลยนะครับ ฉีดเข้าไปเลยครับ นี่ฉีดไปเลย ส่วนอีกอันนึงนะครับ เป็นกาวตาช้างนะครับ แล้วก็จะใช้น้ำมะนาวนะครับ ใส่ไปเลยนะครับอันนี้จะเป็นน้ำมะนาวครับ สองอันนี้ความต่างกันนะครับ อันนี้เป็นน้ำยาฟอกขาวนะครับ อันนี้เป็นน้ำส้มสายชูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง นี่เห็นไหมครับ อันนี้เป็นกาวตาช้างเหมือนกัน แต่ใช้น้ำยาฟอกขาวนะครับ รับน้ำหนักไอตัวเหล็กตัวนี้ขึ้นมาได้นะครับ ส่วนตัวนี้ใช้กาวตาช้างแต่เป็นน้ำส้มสายชูนะครับ มาดูกันนะครับว่าขึ้นไหม โอ้ไม่ขึ้นครับ ขึ้นมาแต่สกรูครับตัวนี้ไม่ติดเลยนะครับ เพราะอะไรนั่นเหรอครับ เพราะว่าน้ำส้มนะครับมีฤทธิ์เป็นกรดนั่นเองนะครับ ส่วนน้ำยาฟอกขาวเนี่ยมีฤทธิ์ความเป็นด่างสูงนะครับ อันนี้มันก็เลยทำให้การเร่งปฏิกิริยาของทั้งสองตัวเนี่ยต่างกันนะครับ ช่างครับที่ต้องการให้กาวตาช้างติดเร็วติดไวก็อาจต้องใช้ความเป็นเบสเร่งปฏิกิริยานะครับ แล้วก็แน่นอนครับสำหรับสายช่างทุกคนเล่นกับกาวตาช้างทุกคนต้องเคยเจอนั่นเองคือกาวติดมือนั่นเองครับพอเวลามันติดมือมันแข็งมันจะเหนียวมากๆเลยนะครับตอนนี้จะแก้ยังไงนะครับ อันนี้เราก็มีวิธีการแก้มาให้กันดูนะครับ ว่าแก้ยังไงนะครับ ไปติดตามมาได้เลยครับ ตัวนี้แน่นอนครับน้ำยาฟอกขาวเมื่อกี้มันทำให้แห้งเร็วใช่ไหมครับ อันนี้เราจะไม่ใช้ อันนี้เราไม่เอา นะครับ เราจะใช้ตัวมะนาวเพราะเมื่อกี้มะนาวเนี่ยไม่ค่อยติดใช่ไหมครับเราจะมาลองดูว่าถ้าเกิดมือเราติดไปแล้วเนี่ยมะนาวเนี่ยจะช่วยได้ไหมเพราะว่าเมื่อกี้เราบอกว่ากรดเนี่ยมันจะทำให้น้ำยาไม่แข็งแล้วถ้าเกิดมันแข็งไปแล้วเนี่ยมันจะดีขึ้นไหมเดี๋ยวเรามาดูนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับที่เราไปลองคัดสรรมาดูแล้วนะครับอันนี้จากร้าน20 บาทเหมือนกันนะครับน้ำยาล้างเล็บนั่นเองครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะช่วยแบ่งเบาเราได้จริงไหมนะครับเดี๋ยวมาลองกันเลยแล้วกันนะครับ นี่ครับ ทาไปเลยนะครับละเลงไปเลยนะครับ ปึ๊บ อย่าไปเล่นกันเด็ดขาดนะครับอันตรายมากๆเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับวิธีแรกเราลองใช้มะนาวนะครับ นะฮะฉีดไปเลย รู้สึกจะจีบติดถาวรเลยครับ มะนาวก็ไม่ออกครับโอ้ไม่ออกเลยครับไม่ขยับเขยื้อนเลยครับตอนนี้ผมชโลมจนชุ่มแล้วครับ นี่ไม่ออกครับเพราะว่ามะนาวไม่ work นะครับ หลังจากที่เราเมื่อกี้เราเห็นว่าพอมันไปติดสกรูเนี่ยกับเหล็กทำให้ไม่ติดใช่ไหมครับแต่พอเวลามือมันติดไปแล้วเอามะนาวมาหยอดก็ไม่ได้ช่วยเหมือนกันนะครับก็ยังติดแน่นเหมือนเดิมครับนี่ เดี๋ยวเรามาลองดูอีกตัวหนึ่งนะครับอันนี้คือน้ำยาล้างเล็บนะครับ เดี๋ยวเราลองดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ฉีดเข้าไปเลยครับ พอฉีดไปแล้วจะรู้สึกเย็นๆนิดนึงนะครับ จะเห็นว่านี่ครับเมื่อกี้มันติดแน่นตรงนี้เลยนะครับตอนนี้เริ่มออกแล้วเราต้องใช้แรงด้วยนะครับ นี่ออกมาแล้วนะครับนี่เรียบร้อยครับ จะเห็นว่ายังมีคราบไอตัวกาวตาช้างขาวๆนะแข็งอยู่ตรงนี้นะครับแต่เราก็ไม่เจ็บนะครับเพราะว่าพอนั้นปุ๊บเราก็มือขูดออกได้นะครับ นี่เป็นวิธีที่ safe และเบาที่สุดนะครับถ้าใช้วิธีอื่นเนี่ยอาจจะเจ็บกว่านี้แล้วก็ใช้เวลานานกว่านี้นะครับอันนี้ก็น้ำยาทาเล็บหรือว่าอะซิโตนนั่นเองนะครับ ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการทดลองวันนี้นะครับก็ไปลองดูกันดูนะครับว่าอุปกรณ์พวกนี้เนี่ยมันมีทั้งคุณนะครับคุณนี่คือทำให้ติดเร็วบางคนใจเร็วใจร้อนเนี่ยอยากให้มันติดไวๆนะครับบางทีก็พลาดโดนมือนะครับทำยังไงก็ใช้ไอ้ตัวอะซิโตนหรือว่าน้ำยาทาเล็บในบ้านของเรานั่นเองนะครับก็ยังไงก็ฝากติดตามนะครับวิศวะว้าวนะครับเราจะนำสาระการทดลองสนุกๆมาให้ผู้ชมได้รับชมรับฟังกันได้นะครับก็ขอบคุณด้วยกันนะครับสวัสดีครับ